จงใช้ชีวิตให้มีอิสรภาพในรูปแบบของธรรมชาติ ชนทั่วไปอย่าคิด อย่าฟุ้งเฟ้อ อย่าเผลอเรอ หลงลืมทำ คิดได้คิดให้ดี ทำให้ได้สิ่งควรทำ วันนี้เรามาดูการขึ้นพานบายศรี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศนะคะ เป็นบายศรีตั้งแต่ชั้นกามาวจรไปจนถึงชั้นจตุมหาราชิกา เป็นบายศรีองค์สยามเทวาธิราช อ่า เป็นบายศรีองค์สยามเทวาธิราช หรือองค์อุบัติเพอ่า องค์อุบัติเทพของอ่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ อืม เป็น เป็นการอุบัติเกิดขึ้นของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ สี่ทิศนะคะ เป็นท้าววิรูปักษ์ ท้าวทศรถ ท้าวกุเวน อ่า และท้าววิโรหก ทั้งสี่ทิศ อันนี้จะเป็นบายศรีช่อแม่ห้านะคะ เป็นบายศรีช่อแม่ห้า อ่า บางคำอาจจะพูดติดติดขัดขัดก็ขอโทษขออภัยนะคะ อ่า แม่สิบห้าใช้ทั้งหมด สี่ช่อสี่ทิศ เราจะติดสี่ทิศนะคะ มันเป็นบายศรีทั้งหมดก็คือบายศรีทั้งหมดแปดทิศละค่ะ แต่แม่ใหญ่ๆที่มีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อยู่เนี่ย จะเป็นบายศรี อ่า เป็นบายศรีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ ความหมายก็คือสื่อความหมายของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศคือองค์ องค์อธิบดีที่เป็นอุบัติเทพที่เป็น อ่า เป็นอุบัติเทพใหญ่ๆที่ประจำทิศทั้งสี่ อืม คือ ก็คือ ที่ชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ยนะคะ เรียกว่าท้าวจตุโลกบาล อ่า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ เป็นองค์อธิบดี เป็นองค์อธิบดีที่เป็น อุบัติเทพเกิดขึ้น อ่า อันนี้แม่สิบห้าทั้งหมดจะเป็น เรา เราติดเป็นช่อรงนะคะ ติดปลายช่อรง อ่า อันนี้เราติดเป็นช่อลูก ช่อลูกของแม่สิบ อ่า ของแม่สิบเจ็ดนะคะ แม่สิบเจ็ดเราก็จะติดทั้งหมดสี่ด้านสี่ทิศเหมือนกัน แต่อันนี้เราติด เราจะติดช่อลงก่อน เป็นช่อลูกก่อน เรายังไม่ติดช่อแม่นะคะ ติดช่อลูกก่อนก็คือแม่สิบห้าทั้งหมด สี่ทิศในฐานแรก อืม
บายศรีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เนี่ยจะเป็นบายศรีสองชั้นนะคะ เป็นลักษณะบายศรีสองชั้น อ่า มีแปดทิศค่ะ แต่ว่าเราเน้นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อ่า เน้นสี่ทิศใหญ่ๆ อันนี้เป็นบายศรีสี่ทิศใหญ่ๆนะคะ อ่า ติดแม่สิบห้าติดเป็นช่อลูก สี่ช่อสี่ทิศบายศรี อ่าบายศรีทุกช่อทุกแม่จะมี สี่ตัวนะคะสี่สี่ช่อสี่ตัว อันนี้จะติดเป็นแม่ยี่สิบเอ็ดฐานที่สองนะคะติดเป็นแม่ยี่สิบเอ็ดฐานที่สองสี่สี่ตัวสี่ช่อเหมือนกันค่ะ ติดเป็นช่อแม่อ่าแม่ยี่สิบเอ็ดเนี้ยเราติดเป็นช่อลงนะคะ อ่าติดเป็นช่อลง เพื่อเปิดธรณีศาสตร์ ในความอ่อนน้อม อ่อนน้อมถ่อมตนของเรากับความมีเมตตาปราณีก็เรียกว่ามีเมตตาปราณี อ่ามีความอ่า เมตตากรุณาของพระแม่ธรณีให้แก่ลูกหลาน อันนี้ให้แก่ลูกหลานอ่ามวลหมู่มนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยืนเดินนอนนั่งอ่า อยู่กินอาศัยเหยียบนั่งเหยียบเดินอยู่เนี่ย ก็คือมนุษย์มวลสรรพสัตว์ทั้งหลายอ่ะ ได้กินอยู่ อ่าได้กินอยู่อาศัย อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ด้วยความเมตตาปราณีของพระแม่ธรณี เราได้ได้อยู่ได้กินได้นอนได้ อยู่ร้อนอยู่เย็นอยู่อุ่นอยู่หนาวได้กินอิ่มสุขสบายนอนหลับฝันดีหรือว่ามีทุกข์มีร้อนก็ มวลหมู่มนุษย์อยู่ได้อยู่ในสังสารวัฏอยู่ตรงนี้ก็คือได้อาศัยแม่นางธรณีอยู่อยู่กันเนาะ เพราะฉะนั้นบายศรีแม่ยี่สิบเอ็ดจึงเป็นบายศรีเพื่อเพื่อนำพาเป็นสื่อได้เปิดธรณีสารด้วยอันนี้ หมายถึงการได้เปิดธรณีสารไหว้องค์ครู อ่าครูเทพครูธรรมครูเทวดาอะไรหลายหลายอย่างแล้วแต่ใครจะเอาไปประกอบพิธีอะไรเนาะ สามารถเข้าประกอบพิธีการงาน อ่างานมงคล ทุกอย่างได้จ้ะอันนี้ก็คือบายศรีบายศรีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อ่าด้วยความเมตตากรุณา อ่าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อ่า ปกครองทิศทั้งสี่ทิศใหญ่ๆนะคะอันนี้เป็นแม่ยี่สิบเอ็ดนี้เป็นแม่ยี่สิบเอ็ดติดฐานที่สองเราจะติดลงก่อนแม่ยี่สิบเอ็ดอ่ะติดเหมือนแม่สิบห้าเลยค่ะ อ่า เพื่อให้นะอ่าเพื่อให้ เขาเรียกว่าเพื่อให้แม่นางธรณีได้ได้เชิดชู ค้ำจุน องค์พระธรรมคำคำสอนของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือค้ำชูพระพุทธศาสนานั่นแหละเพื่อหนุน หนุนส่งผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมี สัมมา อาชีโวสัมมาการมันโตอะไรพวกนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะติดแม่แปดเนาะอันนี้ฐาน อ่าคราวนี้กลับมาดูที่ฐานแรกเนาะฐานแรก ติดอีกสี่ช่อนะคะติดอีกสี่ช่อในฐานแรก ติดอีกสี่ช่อเป็นแม่สิบนะคะ อันนี้เป็นแม่สิบ เราจะติดขนาบข้างแม่สิบห้านะคะ อ่า โดยแม่สิบเนี่ย เราจะติดทั้งสองด้านของแม่สิบห้า ติดเป็นช่อขึ้นนะคะ อ่า มาติด ติด ติดได้ด้านหนึ่งแล้ว เราก็จะตรงข้ามกัน คราวนี้เรา อ่า หมุน หมุนด้านตรงข้ามนะคะ ติดด้านตรงข้ามเป็นแม่สิบ ติดเป็นแม่สิบด้าน ด้านตรงข้ามกันอีก เราจะติดเรียกว่าติด อ่า ถ้าติดเป็น อ่า เป็นทิศ ทิศเหนือกับทิศใต้ ทิศเหนือกับทิศใต้เราก็จะติดอย่างเงี้ย อ่า ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกอย่างเงี้ย อ่า อันนี้เราจะติดแม่สิบก่อน เราติดองค์เล็กๆก่อน คือแม่สิบ แม่สิบนี่ก็จะมีสี่ช่อเหมือนกันนะคะ แม่สิบใช้สี่ช่อ แต่เราจะติด อ่า เป็นช่อขึ้น ติดขนาบข้างแม่สิบห้า ในลักษณะนี้ อ่า ติดตรงข้ามกันนะคะ ติดตรงข้ามกัน คือตรงข้ามด้านใบสีนี่แหละค่ะ ใบสีมันก็จะเรียกว่าเราเรียกว่าสี่ทิศใหญ่ๆเนาะ เราจะติดด้านตรงข้ามกัน ทุกครั้งที่ติดขนาบข้างแม่สิบห้าเราจะติดตรงข้ามกัน อ่า อันนี้จะติดแม่สิบก่อนสี่ช่อ อืม ด้านละสอง ด้านละสองช่อนะคะ ติดขนาบข้างแม่สิบห้า ติดในลักษณะนี้อย่างที่เห็นเลยค่ะ หมุนให้เห็นอยู่เนี่ย อ่า อันนั้น พอแม่สิบเราถ้าแม่สิบติดครบทั้งหมดสองด้านแล้ว เราก็จะติดแม่สิบหกอันนี้ ติดแม่สิบหกตรงข้าม อ่า ตรงข้ามกันสองช่อ ติดขนาบข้างแม่สิบห้านะคะ อาจจะติดในลักษณะเนี้ยเหมือนแม่ เหมือนแม่สิบเลย ติดให้เหมือนช่อแม่สิบเลย อ่ะ ติดขนาบข้างแม่สิบห้าอย่างนี้ อ่า ไอได้ทั้งสองด้านนะคะ ไอได้สองด้านสองทิศ เพราะว่าแม่สิบหกก็จะมีทั้งหมดสี่ช่อเหมือนกัน อ่ะ บายศรี อ่า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เนี่ย มันจะเป็นบายศรีที่แตกต่างจาก อ่า บายศรีแม่อื่น เอ้ย บายศรีพานอื่นนะคะ แตกต่างกัน เพราะว่าตรงนี้จะเน้น เน้นด้านทั้งสี่ด้าน เน้นทิศทั้งสี่ทิศ อ่า เราจึงเน้นแม่บายศรีทั้งหมดติดอย่างนี้ลักษณะนี้ อาจจะติดแตกต่างจากบายศรีอื่น เพราะว่าเราหมายถึงองค์อธิบดีที่เป็น อ่า เป็นองค์อธิบดีที่เป็น อ่า องค์อุบัติเทพ อุบัติเทพที่เกิดขึ้น เกิดขึ้น อ่า เรียกว่าเกิดขึ้นโดยเป็นอุบัติเทพ เป็นเทพโดยบริบูรณ์ อ่า เป็น เป็นเทพโดยบริสุทธิ์บริบูรณ์ อ่า โดยบารมีของท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้สร้างสมมาเนาะ แต่ว่าเป็นเทพเทวดาที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด อ่าเพราะว่ามนุษย์อยู่บนชั้นโลกอันนี้เทพเทวดาที่เป็นกามาวจรก็อยู่ชั้นโลกของมนุษย์เหมือนกันอยู่อยู่ในภพภูมิของท่านอีกด้านหนึ่งอีกอันนี้เป็นจตุมหาราชิกา เรียกว่าตั้งแต่จตุมหาราชิกาปกครองลงมาจนถึงกามาวจรเนี่ย อ่า ในชั้นของที่มวลมนุษย์อยู่ด้วยเนี่ยอ่าเรียกว่าอยู่ใกล้เคียงกันแต่มันมันเป็นภพภูมิกามาวจรนี่เป็นภพภูมิอ่าเรียกว่าภพภูมิที่ใกล้ชิดกันมากที่สุด อ่าเราองค์อธิบดีที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เนี่ย ท่านได้ดูแลปกปักรักษา อ่า ปกปักรักษาดูแลคุ้มครองมวลหมู่มนุษย์อ่าเพื่อให้ให้พ้น จากเทพเทวดาที่เป็นพาลเป็น มิจฉาทิฏฐิ มีใจอันดุร้ายมีใจอันเหี้ยมโหด ที่เที่ยวหลอกหลอนมวลหมู่มนุษย์นะ อ่าที่เที่ยวหลอกหลอนมวลหมู่มนุษย์หรือทำให้มนุษย์ได้รับความลำบากกายลำบากใจเนี่ย ก็คือเทพเทวดาที่เป็นอ่าที่เป็นเทพเทวดาอุบัติเกิดขึ้นประจำทิศทั้งสี่ที่เป็นอ่าอุบัติเขาเรียกว่าเป็น กษัตริย์ปกครองทิศทั้งสี่ได้ดูแลมวลหมู่มนุษย์เนาะอันนี้แม่แปดจะติดเป็นตัวแม่ยี่สิบเอ็ด อ่าติดทั้งหมดสี่ทิศสี่ด้านนะคะติดทั้งหมดสี่ทิศสี่ด้านอันนี้ เขาเรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอืม อ่า เป็นสัมมาอาชีโวสัมสัมมากัมมันโต สัมมาทิฏฐิ นั่นแหละ อ่ามรรคมีองค์แปดจ้ะอันนี้เป็นตัวแทนมรรคมีองค์แปดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่บนฐานแม่ยี่สิบเอ็ดนะคะอยู่บนฐานแม่ยี่สิบเอ็ด อ่า จะติดในลักษณะนี้อยู่บนฐานแม่ยี่สิบเอ็ดเรียกว่า มรรคมีองค์แปดคือแม่แปดเราติดสี่ช่อสี่ทิศสี่ด้านนะคะให้ครบสี่ทิศสี่ด้าน อ่าเมื่อปิดเมื่อติดแม่แปดครบทั้งสี่ช่อสี่ทิศแล้ว อ่าติดบนตัวแม่ยี่สิบเอ็ดนะคะแม่แปดติดบนตัวแม่ยี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วเราก็จะติดแม่สิบเจ็ด แม่สิบเจ็ดจะติดบนฐานแม่สิบห้านะคะแม่สิบเจ็ดจะติดบนฐานตัวแม่สิบห้าทั้งสี่ ทั้งสี่ด้านสี่ช่อสี่ทิศ ช่อแม่บายศรีพาน พานนี้ก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ช่อ มีแปดร้อย หกสิบสองตัวพันนิ้วนะคะ แม่สิบเจ็ด แม่สิบเจ็ดติดสี่ด้านสี่ช่อสี่ทิศนะคะให้ครบ อ่า ก็จะได้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อ่ามันจะได้อาการสามสิบสองของเรานั่นแหละค่ะ แม่สิบกับแม่สิบขนาบข้างแม่สิบเจ็ด ได้ทั้งหมด อาการสามสิบเจ็ดขอโทษขออภัยในอาการสามสิบเจ็ด เป็นองค์พุทธลปักษา อ่าครองพญานาคปกครองครุฑ ครุฑปกครองนาคอันนี้ที่ว่าอ่าพญานาคกับครุฑทำไมอยู่ใน อ่าครุฑกับพญานาคอยู่ใน อ่าอาณาเขตที่ปกอ่าอยู่ในอาณาเขตปกครองของท้าววิรูปักษ์ได้ก็เพราะอ่านาคกับครุฑไม่ไม่ไม่ ไม่ทะเลาะกัน ไม่ทะเลาะกันไม่เข่นฆ่ากันก็เพราะตรงนี้ เนี่ย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เราทำบายศรีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็ตรงนี้เนี่ย ที่มีแม่สิบอ่าที่มีทิศใหญ่ๆทั้งสี่ทิศปกครองอยู่ อ่า อ่า แม่สิบเจ็ดแม่สิบเจ็ดกับแม่สิบแม่สิบสองสองช่อขนาบข้างเนี่ย ก็รวมเป็นได้สามสิบเจ็ดอ่าองค์พุทธละปักษาพอดี
ทิศตะวันออกท้าวทัตตรสราชปกครองคนธรรพ์ ทิศตะวันตกท้าววิรูปักษ์ปกครองนาคราช ทิศเหนือท้าวเวสสุวรรณปกครองยักษ์ ทิศใต้ท้าววิรุฬหก ปกครองผีเสื้อและกุมภัณฑ์ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ อ่า สิบหกกับสิบหก รวมกันเป็นสามสิบสอง อาการสามสิบสองนะคะ แม่สิบห้ากับแม่สิบเจ็ดเป็นสามสิบสอง อ่า ได้ทั้งรวงตั้งและรวงนอนเนาะ รวงตั้งและรวงนอนก็คือรวงขวาง อ่า แม่บายศรีฐานชั้นที่หนึ่งนั่นแหละค่ะ แม่สิบห้ากับสิบเจ็ดก็เป็นสามสิบสองอาการ อ่า สามสิบสองอาการ สิบหกบวกกับสิบหกก็เป็นสามสิบสองอาการ ก็คือได้อาการสามสิบสองอะค่ะ อ่า ลักษณะนี้ให้คุณประโยชน์ หากถูกใจชอบใจในการนำเสนอก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ